ขน
ขน ขยะ ขวา ขอ ของ ขัง ขัน ขวด ขับ ขา ขาย ขาว ข่าว ข้าว ขี่ ขี้ ขีด ขึ้น ขาว ข่าว ข้าว ขี่ ขี้ ขีด ขึ้น ขุด เข็ม เขา เข่า เข้า เขียง เขียน เขียว แข็ง แข่ง แขน ไข่ ไข้
ขออะงอขัง
ขัง
ขัง เออ พูดดังๆ สิขัง
ขัง ข้าวกำเนิด กำลัง กิน กี่ กุ้ง ปู เก๋ เก่ง
บทที่ 2
กออาวอกาวไม้โท
เก้า กออาวอกาวไม้โท เก้า
กออำ กออำ
กออำ
นอเออดอเนิด กำเนิด
กำลัง
กออินอ
กิน กี่
กออาวอกาวไม้โท
เก้า
กออำ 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 กำ นอเออดอเนิด กำเนิด กออำ
กำ
ลออะงอ ลัง กำ กำลัง อ้าว สระอิค่ะ กออินอ
กิ
กออิกิ กินอกิน กิน
กิน
กี่ เก่งมาก กออีกีไม้เอกกี่